บทที่ 5 ตกหลุมรักเจ้านายในฝัน จากนั้นไม่นาน ทั้งเจ้านายลูกน้องก็ไปทานข้าว โดยมีบอสหล่อเป็นเจ้าภาพ ถือเป็นการดินเนอร์ที่ไม่เลวเลยทีเดียว ทำเอาอัญชนารู้สึกขัดเขิน เพราะเป็นห้องอาหารอิตาเลียน ภายในโรงแรมหรู หลังดินเนอร์ อัศวินอาสาพาไปส่ง และอัญชนาก็ไม่ขัดข้อง เพราะรู้ดีว่าต่อให้ปฏิเสธออกไป ยังไงก็ไร้ผล เพราะมันเป็นคำสัญญาที่เธอรับปากเขาเอง ว่าจะยอมให้เขาเป็นสารถี ขับรถรับส่งเธอ จนกว่ารถจะซ่อมเสร็จ รถของอันจะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่หรอคะ เห็นว่าอาทิตย์หน้านะครับ ดีจังค่ะ อันต้องขอบคุณคุณบอสด้วยนะคะ ที่ช่วยเป็นธุระให้ ไม่มีปัญหาครับ ด้วยความยินดีเลย ขอบคุณค่ะ ระหว่างนี้ขอผมไปรับไปส่งคุณอันนะครับ แต่ว่า หญิงสาวหยุดนึก อันเกรงว่ามันจะไม่เหมาะ เพราะคุณบอสเป็นเจ้านาย ถ้าพนักงานคนอื่นทราบ จะดูไม่ดีหรือเปล่าคะ ที่ท่านประธานให้ความสนิทสนมกับพนักงานใหม่ ที่ยังไม่ผ่านโปรอย่างอัน เธอรู้สึกแบบนั้นจริงๆ และแปลกใจที่เขาให้ความสนิทสนม ทั้งที่มองจากภายนอก เขากับเธอช่างแตกต่างกัน เขาเป็นถึงประธานบริษัท หล่อ รวย และเสน่ห์แพรวๆ อยู่ใกล้ทีไร เป็นใจสั่น ราวมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านร่างกาย เธอกลับมามองที่ตัวเอง เธอมันเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดา หน้าตาบ้านๆ โปรไฟล์ไม่ได้พิเศษอะไรเลย ทำไมเขาจึงให้ความสนใจเธอ อัญชนาไม่เข้าใจเลยจริงๆ ผมไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงหรอกครับ คืออันอึดอัด หรือผมควรออกกฎ ห้ามพนักงานซุบซิบนินทา หรือพูดถึงพนักงานใหม่ดีไหมครับ อันเชื่อว่าคงห้ามไม่ได้หรอกค่ะ คนมากมายพร้อมแหกกฎ งั้นจะสนใจทำไมล่ะครับ ผมว่าไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย ที่ประธานบริษัทจะสนิทสนมกับพนักงานสักคน เราไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ครับ หรือถ้าจะทำอะไรมากกว่าความสนิทสนม ก็ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ เราต่างก็โตเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว คุณบอส พูดอะไรแบบนั้นคะ ก็จริงนี่ครับ หรือว่าผมพูดตรงเกินไป หรือผมชัดเจนกับคุณมากเกินไป อันไม่เข้าใจค่ะ วันนี้คุณอันยังไม่เข้าใจ สักวันคุณอันจะเข้าใจเองครับ เขายิ้มบางหลังเอ่ยจบ เอาละครับ ไม่ต้องงงอะไรทั้งนั้น วันนี้ไปทานข้าวเป็นเพื่อนผม เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกยาวเลย วันนี้เหรอคะ แต่ว่าอัน อย่าปฏิเสธผู้บังคับบัญชาสิครับ คุณกำลังจะทำผมเสียหน้านะ ถ้าอย่างนั้นอันขอโทรบอกที่บ้านก่อนนะคะ ได้ครับ ท่านจะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ฝากเรียนท่านด้วย ว่าคุณอันอยู่กับผมจะปลอดภัย ไม่มีใครทำอันตรายได้ เขายิ้ม ละเอาไว้ในใจว่า ถ้าไม่เป็นผมที่ทำอันตรายเอง คุณอันก็ไม่มีอันตราย วางใจได้ครับ หญิงสาวรับคำก็รับแฟ้มงำที่ได้รับมอบหมายมาถือเอาไว้ และขอตัวเดินออกจากห้องผู้บริหารไป เธอต้องกลับไปเคลียร์งานที่โต๊ะ กลางดึก รถหรูจอดเทียบหน้าประตูบ้าน ขอบคุณค่ะที่มาส่งอัน ยินดีครับ ว่าแต่คุณจะไม่ชวนเข้าบ้านหน่อยหรอครับ ก็ได้ค่ะ คุณแม่คงกำลังรอทานข้าวพอดี คุณบอสอยู่ทานข้าวเย็นด้วยกันกับพวกเราก่อนนะคะ ไหนๆก็ไหนๆ ชวนกินข้าวเลยก็แล้วกัน หวังว่าเขาคงจะไม่รังเกียจ ก็ดีครับ กำลังหิวพอดีเลย งั้นก็เชิญค่ะ เมื่อจอดรถนิ่งสนิท ทั้งสองก็ลงจากรถก่อนเดินเข้าบ้าน กลับมาแล้วค่ะ อันมาเหนื่อยๆ หิวหรือเปล่าลูก แม่เพิ่งทำกับข้าวเสร็จ หิวค่ะแม่ แม่คะ เย็นนี้บ้านเรามีแขกนะคะ ใครกันนะลูก คนเป็นแม่ส่งเสียงมาจากในครัว จะออกมาดูก็กลัวปลาทูไหม้ เมนูวันนี้มีน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด แกงเลียง ผักลวก และตบท้ายด้วยผัดเห็ด3อย่าง เมนูหลังสุดนับว่าเป็นเมนูพิเศษที่ดูแลสุขภาพ บำรุงตับม้ามได้เป็นอย่างดี มีประโยชน์ ช่วยล้างสารพิษตกค้างในตับ และต้านอนุมูลอิสระ สวัสดีครับคุณแม่ ว้าย ตะเถน คนเป็นแม่ตกใจ มองหน้าท่านประธานหนุ่มก็ให้ตะลึง ยกตะหลิวที่กำลังพลิกปลาทูค้างอยู่ ผู้ชายอะไร รูปลักษณ์ภายนอกหล่อเหลา อบอุ่นเป็นที่สุด แรกมองสบตา ทำไมภายในใจของนาง จึงนึกถึงใครบางคน แม่คะ นี่คุณบอส เจ้านายอันค่ะ อ่ะ ค่ะ จ้ะจ้ะสวัสดีนะคะ สวัสดีครับคุณแม่ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ตาย ช่วยอะไรกันคะคุณ จะเสร็จแล้ว อัน พาเจ้านายไปรอข้างนอกไปลูก แม่ทอดปลาทูเสร็จจะตามไป ค่ะแม่ อันเลยพาเจ้านายเดินออกจากห้องครัวมา คุณบอส นั่งรอที่โซฟาก่อนนะคะ เดี๋ยวอันจะช่วยคุณแม่จัดสำรับอาหาร ครับ เขาเดินตรงไปนั่งรอที่โซฟา ทั้งสองมองสบตากันครู่หนึ่ง ก่อนที่อันจะหายเข้าไปในครัว สองแม่ลูกคุยกันนิดหน่อย ทางแม่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าจะมีแขก ก็ไม่มีเมนูไฮโซเลย อาหารบ้านๆพื้นๆ ไม่รู้เจ้านายของลูกจะกินได้หรือเปล่า กินได้ค่ะแม่ บอสไม่เรื่องมากหรอก เป็นเจ้านายที่ใจดีมาก ถ้าอย่างนั้นก็ดี อันยกอาหารออกไปได้เลยนะลูก ค่ะแม่ สองแม่ลูกทยอยยกอาหารออกมาวาง จัดสำรับอาหาร จนตอนนี้อาหารวางเต็มโต๊ะ พร้อมกันหรือยังคะ ค่ะ ครับ งั้นก็เริ่มรับประทานอาหารได้ค่ะ คนเป็นแม่บอกด้วยน้ำเสียงสนุกสนานเป็นกันเอง นางแย้มรอยยิ้มออกมาอย่างแสนอบอุ่น บรรยากาศบนโต๊ะอาหารวันนี้ช่างดีเหลือเกิน เย็นวันนี้เมนูง่ายๆพื้นๆนะคะคุณบอส แม่ไม่รู้ว่าจะมีแขก ไม่รู้ว่าจะถูกปากหรือเปล่า สบายมากครับ แล้วก็อร่อยมากด้วย ตายจริง ปากหวานนะคะเนี่ยพ่อคุณ คุณบอสทานเยอะๆนะคะ ครับ มื้อค่ำดำเนินไปอย่างเรียบเรื่อย เสียงพูดคุยเกิดขึ้นเป็นระยะ ไม่นานก็อิ่ม ทางเจ้านายหนุ่มจะช่วยเก็บโต๊ะ คนเป็นแม่ห้ามไว้ทัน คุณไปนั่งเถอะนะคะ ตรงนี้ให้เป็นหน้าที่แม่เอง ผมอยากช่วยครับ ไม่เป็นไรจ้ะ หนูอัน พาคุณเขาไปนั่งเถอะลูก พากันดูแลกันไปเลยนะ แม่จะจัดการงานในครัวเอง แม่ปล่อยให้ลูกๆนั่งคุยกันที่โซฟา ใจฟูอิ่มเอมอย่างไรบอกไม่ถูก ก็คิดไปไกลถึงขั้นว่าเขาจะมาเป็นเขยหรือเปล่า เพราะเท่าที่ดู คุณบอสจะชอบพอยายอันมากทีเดียว มองทีนี่ตาหวานฉ่ำเชียว บทที่ 6 ความรู้สึกดีๆ ไม่นานแม่ก็ออกมาจากในครัว อ้าว เจ้านายกลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่จ้าลูกอัน กลับเมื่อตะกี้เองค่ะแม่ เห็นว่าพรุ่งนี้มีประชุมในตอนเช้า เก่งจริง ท่าทางเอาการเอางานนะ ค่ะ ว่าแต่ชื่อเสียงเรียงไรล่ะ เจ้านายลูกน่ะ คุณบอส ชื่อเต็มๆ ชื่ออัศวินปิยะเกรียงไกรค่ะแม่ ชื่ออะไรนะ อยู่ดีๆ นางก็นึกใจแป้ว ลูกสาวนิ่งเงียบ เพราะสัมผัสได้ถึงรังสีแปลกๆ บริษัทที่ลูกทำงาน ชื่อบริษัทอะไรนะจ๊ะ ชื่อบริษัท AK Corp ค่ะแม่ AK A มาจากชื่อคุณอัศวิน ส่วน K คือความเกรียงไกรของอาณาจักรของตระกูลปิยะเกรียงไกร หญิงสาวนึกถึงความหมายของชื่อบริษัทที่ได้ยินมาจากฝ่ายทรัพยากรบุคคล ซึ่งก็เป็นชื่อที่ดีมีมงคลทีเดียว เจ้านายของลูกเป็นอะไรกับคุณไพฑูรย์ปิยะเกรียงไกรเหรอจ๊ะ ผู้เป็นแม่ถามน้ำเสียงเรียบนิ่ง เอ๊ะ คุณแม่รู้จักกับคุณไพฑูรย์ด้วยเหรอคะ เขาเป็นอะไรกัน คุณบอสเป็นลูกชายค่ะ บรรยากาศช่างเงียบเชียบ เย็นเยียบ และชวนให้รู้สึกวังเวง สายตาของแม่ที่เดิมทีเปล่งประกายไปด้วยความเมตตา หากในนาทีนี้กลับเปลี่ยนไปเป็นขุ่นมัว เคร่งคิดและสัมผัสได้ทันทีถึงความวิตกกังวล มาแม่คะ ไม่ทันที่หญิงสาวจะพูดอะไรต่อไปได้อีก อัน พรุ่งนี้ไปทำเรื่องลาออก และนับจากนี้ไปไม่ต้องไปเหยียบที่นั่นอีก ผู้เป็นแม่ยื่นคำขาด ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของแม่ แปรเปลี่ยนเป็นครึ้งโกรธขึ้นมาอย่างไม่รู้สาเหตุ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมแม่ถึงมีท่าทีเปลี่ยนไป ทำไมแม่จึงยื่นคำขาดให้ลาออกจากบริษัทของคุณบอสด้วย ทำไม รุ่งเช้า อัญชนาแต่งตัวออกไปทำงาน ใจยังไม่คิดว่าวันนี้จะเป็นวันทำงานวันสุดท้าย ได้แต่คิดว่าที่มารดาพูดเมื่อคืนอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิด หญิงสาวหวังว่าเมื่อแม่คิดอะไรอะไรทบทวนแล้ว อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ ไปแล้วเหรอ ค่ะแม่ ทำเรื่องลาออกแล้วก็รีบกลับบ้านนะ แม่มีธุระน่ะ มารดาสั่งเสร็จก็หันหลังเดินเข้าครัวไป ใจคอแม่จะไม่อธิบายอะไรเลยหรืออย่างไร และจะปล่อยให้เป็นเพียงอัญชนาคนเดียวที่งงอยู่อย่างนี้งั้นหรือ อะไรของแม่ ถ้าลาออกจากงาน ต่อไปจะเอาอะไรกิน งานก็ใช่ว่าจะหาง่ายๆนี่นา หญิงสาวเดินบ่นไป เธอหอบเอกสารพลุงพลัง พลางก็รู้สึกเคว้งว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ใจคอแม่จะไม่เล่าอะไรให้ฟังบ้างเหรอ อย่างน้อยก็ขอให้เธอหายค้างคาใจบ้างก็น่าจะดี หญิงสาวคิดเครียด ตามกฎระเบียบของบริษัท จะต้องทำเรื่องลาออกล่วงหน้า 30 วันนะคะน้อง เดือนหนึ่งเลยเหรอคะ ใช่จ้ะ น้องจะมาลาออกปุบปับอย่างนี้ไม่ได้ มืออาชีพเขาไม่ทำกัน ฝ่ายทรัพยากรบุคคลตำหนิแรง อันเพิ่งจะทำงานได้2 วันเองนะคะ อันไม่เอาเงินเดือน ไอ้ที่ไม่เอาเงินเดือนน่ะได้ อีกอย่างทำ2 วันใครเขาจะจ่ายเงินเดือนน้อง เป็นน้องเองต่างหากค่ะ ที่ต้องชดเชยค่าเสียหายให้กับทางเรา เพราะแทนที่เราจะได้พนักงานที่พร้อมทำงาน งานเข้าฝ่ายบุคคลไหมล่ะ น้องรู้ตัวไหมว่าทำแบบนี้กันสิทธิ์คนอื่น หนำซ้ำยังทำให้ทางเราเกิดความเสียหาย แทนที่ในแผนกจะได้งานรัน นี่เราต้องประกาศรับคนใหม่มาแทนน้อง กว่าจะหาคนได้ ตามขั้นตอนก็น่าจะ2 เดือน อันขอโทษค่ะ อัญชนาโน้มตัวไปข้างหน้า ก้มลงคำนับแสดงความขอโทษ และรู้สึกสำนึกผิดขึ้นมา พี่บอกไว้ให้นะคะ ลาออกวันนี้ ถ้านายยังไม่เซ็นเอกสาร ก็ถือว่ายังไม่เป็นผล หรือถ้านายเซ็น น้องจะออกได้ก็สิ้นเดือน หรอคะ ค่ะ น้องก็ต้องเข้าใจบริษัทด้วยนะคะ น้องบอกวันนี้ ใครจะทำงานแทนตำแหน่งน้องคะ บริษัทหาคนไม่ทันหรอกค่ะ ฝ่ายบุคคลบอกด้วยน้ำเสียงเหวี่ยง ฟังอีกทีก็จะเป็นตวาดละ ฝ่ายบุคคลน่ากลัวทุกบริษัทไหมนะ อัญชนาคิดในใจ แต่ว่า หญิงสาวพนักงานตัวเล็กตัวจ้อยกำลังจะอ้าปากพูด ไม่ทันความปากสายฟ้าฟาดของพี่เขาเลย ช่างสิ้นหวังเสียเหลือเกิน อัญชนาคอตก ไปทำงานค่ะ ฝ่ายทรัพยากรบุคคลตะเบงเสียงไล่อย่างฉุนเฉียว เดี๋ยวต้องทำเรื่องประกาศหาคนอีกแล้ว รับสมัครได้ทุกวัน ทุกคนต่างแยกย้ายทำงาน ส่วนอัญชนาเองก็สับสน ทำงานแบบไม่มีสมาธิเอาเสียเลย ระหว่างที่หญิงสาวนั่งทำงานอยู่นั้น ก็มีสายจากท่านประธาน คุณอัน มาพบผมที่ห้อง ค่ะ สงสัยเอกสารใบลาออก จะถึงท่านประธานเรียบร้อย สงสัยจะเรียกไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลย อัญชนาคิด เดินไปถึงห้อง เธอก็เคาะประตูเข้าไป นั่งสิ ขอบคุณค่ะ อัญชนาก้าวไปนั่งลงที่เก้าอี้ ตรงข้ามกับท่านประธานหนุ่ม เมื่อนั่งในท่าที่เรียบร้อย เขาเริ่มเปิดการสนทนา เพราะอะไรถึงได้คิดลาออกล่ะ อันคิดทบทวนอีกที พบว่าอันคงไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้ค่ะ คุณคิดว่าเหมาะที่จะทำตำแหน่งอะไร หญิงสาวไม่ตอบ ต่อให้ตำแหน่งไหนก็ไม่เหมาะทั้งนั้น เพราะแม่มีใบสั่งให้เธอลาออก จะว่าง่ายๆก็คือ เธอคงทำงานที่นี่ต่อไปไม่ได้ จะเพราะอะไรนั้น เธอเองก็ยังไม่รู้เลย หรือว่าคุณแม่ไม่ให้ทำงานกับผม เหมือนเขาจะอ่านใจเธอได้ ทำไมเขารู้นะ เรื่องจริงเหรอเนี่ย ที่ผมเดาๆเนี่ย อย่าบอกนะครับ ว่าผมเดาถูก สรุปว่า เพราะคุณแม่ไม่ให้ทำงานกับผมเหรอ เพราะผมไปบ้านคุณมาใช่ไหม ไม่ใช่หรอกนะคะ แต่อันมีเหตุผลของอัน อันขอเก็บส่วนตัวนะคะ ผมยังไม่อนุมัตินะครับ กลับไปบอกคุณแม่ด้วยนะครับ ตามระเบียบบริษัทจะลาออกต้องแจ้งล่วงหน้า 30 วัน ดังนั้นเอกสารฉบับนี้ต่อให้ผมเซ็นอนุมัติ คุณอันก็ต้องมาทำงานให้ครบ 30 วันตามระเบียบ เขาอ้างระเบียบ สีหน้าเรียบเฉย ดูเหมือนเขาเองก็คงมีความไม่พอใจอยู่ลึกๆ ถ้าอันไม่มาทำงานล่ะคะ ทางบริษัทมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องความเสียหาย ผมว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า นี่เขากำลังขู่พนักงานตัวเล็กตัวน้อยอยู่ใช่ไหม คุณบอสจะฟ้องจริงเหรอคะ ถามออกไปใจคอเริ่มไม่ค่อยดี ผมตอบไม่ได้หรอกนะครับ เรื่องกฎหมายแล้วก็ระเบียบต่างๆ ผมไม่ยุ่งอยู่แล้ว ปล่อยให้ทางทรัพยากรบุคคลจัดการ พนักงานตัวเล็กตัวน้อยตอกต่อย ได้แต่ทำหน้าซีด มองเขาตาแป๋วอย่างไร้หนทางจะสู้ ผมเรียกมาคุยเพื่อทำความเข้าใจนะครับ ถ้าคุณจะลาออก ผมก็คงจะทำอะไรไม่ได้ คนจะไป ต่อให้รั้งไว้เท่าไหร่ ก็คงไร้ผล ถูกไหมครับ ถ้าจะไป ขอให้ทำตามระเบียบ คิดซะว่าเห็นแก่หน้าผมบ้าง ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้น อันจะยังคงทำงานให้คุณต่อไป จนครบตามกำหนด ขอบคุณครับ ถ้างั้นเสร็จธุระ อันขอตัวนะคะ เชิญครับ เขาเอ่ยเสียงเย็นชา ก่อนก้มมองเอกสารตรงหน้า โดยที่ไม่เงยหน้าขึ้นมองอัญชนาอีกเลย บทที่ 7 เมื่อเขาหายไป ท่านประธานแสดงท่าทีเย็นชา ผิดไปจากท่านประธานคนเดิมมาก ตรงนี้อัญชนารู้ดีว่า เขาคงไม่พอใจนั่นแหละ เป็นใครก็ไม่พอใจทั้งนั้นล่ะ มาทำงานวันเดียว วันรุ่งขึ้นยื่นใบลาออก เขาคงคิดว่าเห็นบริษัทของเขาเป็นสนามเด็กเล่นหรืออย่างไรกัน อีกอย่างเขามองเธออย่างผิดหวัง เหมือนกับหมดศรัทธาในความเป็นมืออาชีพของหญิงสาวเลยทีเดียว และนับจากวันนั้นเป็นต้นมา อัญชนาก็ไม่พบหน้าท่านประธานอีกเลย เป็นเวลาหลายวัน วันผ่านไป สัปดาห์ผ่านไป จนจะกลางเดือนเข้าไปแล้ว เธอก็ไม่เห็นหน้าเขาอีก ข่าวว่าท่านประธานไปดูงานที่ต่างประเทศ กว่าจะกลับก็คงต้นเดือนหน้า อัญชนาได้ยินดังนั้น ก็คิดว่าเธอคงไม่ได้เจอเขาอีก เพราะเธอทำงานถึงแค่สิ้นเดือน สรุปว่าเขาคงโกรธเธอมาก ชนิดที่ไม่อยากเห็นหน้าเธออีกต่อไป หลังจากตกลงกับพนักงานใหม่เรียบร้อย ท่านประธานหนุ่มหล่อก็เร่งเคลียร์เอกสารสัญญาบนโต๊ะ จนกระทั่งเรียบร้อย เขาจะต้องเดินทางไปต่างประเทศในช่วงค่ำวันนี้ เพื่อไปพบปะกับหุ้นส่วนธุรกิจ เขาได้แต่ถอนหายใจกับสิ่งที่เขาได้ตัดสินใจไปในบ่ายวันนี้ อันที่จริง ในอำนาจหน้าที่ของผู้บริหารระดับสูงอย่างเขา การที่พนักงานคนหนึ่งจะลาออก เขาแค่เซ็นสัญญา เอกสารคลิกเดียว มันก็ทำให้เอกสารใบลาออก มีผลบังคับใช้ได้ อย่างไม่มีเงื่อนไข ก็ในเมื่อเจ้าของบริษัทอย่างเขา ถ้าไม่มีอำนาจล้นฟ้าเหนือใคร แล้วใครจะมี เพียงแต่ว่าเขายังคงมีข้อติดใจสงสัย ทำไมจู่ๆแม่ของหญิงสาวจึงมีใบสั่งแบบปัจจุบันทันด่วน ให้ลูกสาวมาเขียนใบลาออก และไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีกต่อไป มันต้องมีสาเหตุอะไรแน่ๆ และสิ่งนี้เขาจะต้องรู้ให้ได้ อีกด้านหนึ่ง หลังจากวันนั้น อัญชนาผู้ยื่นใบลาออก แต่ท่านประธานไม่อนุมัติ หญิงสาวจึงจำเป็นต้องมาทำงาน โดยที่ไม่ให้มารดารู้ เธอจึงต้องโกหกว่าได้งานใหม่พอดี ทำให้เธอสามารถออกมาทำงานได้เป็นปกติ โธ่ คุณแม่ขา ถ้าไม่ทำงานเราจะอยู่ได้ยังไงกันคะ อันอยากทำงานจริงๆ อันลาออกละ นี่โชคดีมากนะคะ ที่ลาออกจากอีกที่ ก็ได้งานใหม่อีกที่ทันเวลา ความจริง แค่แม่ขายขนมไทยเราก็อยู่ได้นะลูก คนเป็นแม่บอก มีรายได้เพียงทางเดียว ดูจะไม่มีความมั่นคงทางการเงินเลยนะคะแม่ อีกอย่างอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่มีทางรู้ อันคิดว่าให้แอนทำงานกินเงินเดือนประจำดีกว่านะคะแม่ แม่จ๋า ให้แอนออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ นะคะนะนะนะคะแม่ เอาแบบนั้นก็ได้ ขอบคุณค่ะแม่ นี่ล่ะ เหตุผลที่อัญชนาใช้กล่อมคนเป็นแม่ เธอก็ออกมาทำงานปกติ เพียงแค่ย้ายที่ทำงานจากตึกสูงระฟ้าที่เป็นสำนักงานใหญ่ ทางบริษัทจะมีการเช่าทาวน์เฮาส์เอาไว้2ห้องติดกัน เอาเป็นโกดังสินค้า ซึ่งจะมีพนักงานที่นี่เพียงไม่กี่คนเท่านั้น อัญชนามาทำงานที่นี่ ในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายบริการคลังสินค้า เธอก็ตั้งใจทำงาน โดยลืมไปสนิทว่าเธอยื่นใบลาออกเอาไว้ เมื่อเวลาผ่านไปเกือบเดือน ก็ใกล้เวลาที่เงินเดือนจะออก เธอก็ลืมไปสนิทว่า ท่านประธานหนุ่มหายเงียบไปจากชีวิตเธอเกือบเดือนเช่นกัน การทำงานของเธอก็ประสานกับเจ้าหน้าที่คลัง ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ และเลขานุการส่วนตัวของท่านประธาน กรณีมีเรื่องเอกสารต่างๆ ที่จะต้องให้เขาอนุมัติ โดยที่เธอไม่เคยเจอกับเขาอีกเลย เป็นเวลานานหลายวัน พี่คะ ปกติท่านประธานไม่เข้ามาที่คลังเลยใช่ไหมคะ อัญชนาเอ่ยถาม ไม่รู้สิ ไม่เจอนานหลายวัน ก็รู้สึกมีอะไรแปลกๆไป เขาหายหน้าไปไหนกัน งานยุ่งอะไรจะขนาดนั้น หรือแท้ที่จริง เขาตั้งใจหนีหน้า เพราะผิดหวังในตัวเธอ โกรธเธอ ก็เข้าบ้าง แต่ช่วงนี้ไม่มาจ้ะ อ๋อ เหรอคะ อัญชนาอดคิดไม่ได้ว่า เขาคงจะกำลังโกรธเธอ ก็เลยไม่อยากเจอหน้าเธอ เขาก็เลยไม่มาที่สาขานี้ ช่วงนี้ท่านประธานท่านเดินสาย พบคู่ค้าทางธุรกิจที่ต่างประเทศน่ะ ไปทีก็นานเป็นเดือนๆแบบนี้แหละจ้ะ งั้นหรอกเหรอคะ ว่าไง ถามทำไมเหรอ อย่าบอกนะ ว่าแอบชอบท่านประธานอีกคนน่ะ ก็คงเป็นเรื่องธรรมดาละนะ ท่านประธานก็ออกจะหล่อ แต่ชอบก็คงชอบได้นั่นแหละ แต่คู่แข่งก็อาจจะเยอะตามไปด้วยนะ แค่ในบริษัท ก็คงนับสิบแล้ว โอ้โห ขนาดนั้นเชียวเหรอคะ เสียงเศร้าอย่างชัดเจน จ้า ก็ต้องขนาดนั้นละค่ะน้อง อันไม่ได้ชอบคุณบอสเขานะคะ เพียงแค่ไม่เจอนาน ก็แค่ถามเฉยๆนะคะ ก็ดี อย่าชอบเลยค่ะ ถลำตัวถลำใจไปก็เท่านั้น หนูจะเสียใจเปล่าๆ คุณบอส ท่านมีตัวเลือกเยอะ งั้นสินะคะ อัญชนาคล้อยตาม ว่าจบก็ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป ไม่เจอนาน ที่แท้ไปเมืองนอกนี่เอง แค่นี้ก็สบายใจละ อย่างน้อย คุณบอสก็คงไม่ได้โกรธเรา อัญชนาคิดในใจ เช้าวันหนึ่ง พร้อมหรือยังน้องอัน เร็วเข้าสิ เดี๋ยวก็ประชุมสายหรอก เสียงเร่งเร้าจากมินรดาหรือพี่มิ้น เพื่อนร่วมงานในแผนกที่อัญชนาสนิทที่สุดพูดขึ้น เพื่อกระตุ้นให้อัญชนาเร่งมือเตรียมเอกสาร เร่งมืออยู่ค่ะ อัญชนาเร่งมือสั่งงานปริ้นออกมาทางเครื่องพิมพ์ เช้านี้จะเรียกว่าเป็นวันที่วุ่นวายมากที่สุดวันหนึ่งก็ว่าได้ เพราะมีประชุมที่สำนักงานใหญ่ ตอนนี้ยังเช้ามาก เวลา6 โมงกว่าๆ กว่าจะเดินทางออกจากสาขาย่อยไปถึงตึกใหญ่ก็คงใกล้8 โมง เรียบร้อยค่ะ ตรวจทานเอกสารให้ดีๆก่อนล่ะ รุ่นพี่ที่ทำงานในแผนกเดียวกันกำชับ เพราะไปถึงหน้างาน หากมีอะไรผิดพลาด มันจะแก้ไขลำบาก อัญชนาตรวจทานเอกสารอย่างขมักเขม้น บางจังหวะก็เงยหน้าขึ้นมองนาฬิกาที่ผนัง ตอนนี้ใกล้จะ7 โมงแล้ว เธอก็ก้มลงมองเอกสารตรงหน้าอย่างตั้งใจ จนกระทั่งตรวจมาถึงแผ่นสุดท้าย เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวอันเอาไฟล์งานที่เซฟไปด้วย เผื่อมีอะไรจะได้แก้ไขในแท็บเล็ตนะคะ รอบคอบดีนี่ กลัวจะสายจังเลย ยังพอมีเวลา ไม่รู้ว่าประชุมคราวนี้ ท่านประธานจะเข้าด้วยหรือเปล่า คุณบอสกลับมาแล้วเหรอคะ ไม่รู้สิ ก็เห็นว่าไปดูงานต่างประเทศเป็นเดือน อาจจะไม่มามั้งคะ นั่นสิ ถ้าท่านประธานไม่เข้า ก็จะได้ไม่เกรง ไปกันเถอะ เมื่อกล่าวจบ ทั้งสองก็เดินออกจากสำนักงานไปขึ้นรถยนต์ส่วนตัว รุ่นพี่เป็นคนขับ จากนั้นรถคันเล็กก็แล่นไปตามทาง มุ่งหน้าตรงไปยังสำนักงานใหญ่